สวัสดีครับ ลายสาระนะฮะสาระน้อยๆโมเยอะๆนะครับพระย่อยเยอะๆพระหลักไม่มีเลยนะครับผม มีแต่พระปลอม <laughs> นะครับก็ โอเคนะครับพูดถึง เขาเรียกอะไร พูดถึงพระผงสุพรรณ เนื้อหาต่างๆนะฮะพระผงสุพรรณ พระผงสุพรรณ เนื้อหาต่างๆเนี่ยนะครับก็จะ ก็จะ มีหลายคณาจารย์ที่สร้าง เยอะพอสมควร นะครับไม่รู้เป็นที่ไหนบ้างแต่ละเนื้อนะครับแต่ว่าเนื้อที่เขาแบบว่า คิดกันง่ายๆนะครับไม่ว่าจะ คิดออกไม่ออกเนี่ยนะถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันเนี่ยนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าเนื้อผงน้ำมันนะ เนื้อที่เป็นแบบครีมครีมเหลืองๆอ่ะมันๆเนี่ยแบบเนี้ย นะครับแบบเนี้ย นะเขาเรียกว่าเนื้อผงน้ำมันนะครับนี่ นะครับจะมีแบบว่า อ่า หลังเรียบบ้าง นะครับหลังเรียบหลังยัน อ่าหลังตัวอักษรนะครับ หลังยันนั่นแหละที่เขาเรียกนะฮะหลังเรียบก็มีนะฮะมันก็ อ่าแล้วแต่ว่าเราจะไปเจอพิมพ์ไหน นะครับผม โอเคนะครับ แต่ว่าที่เราเจอเนี่ยนะถ้าเป็นพวกหลังยันเนี่ยก็จะหา หาที่เออเขาเรียกว่าหาที่ หาที่ได้ง่ายอยู่นะครับ ถ้าเจอแบบหลังยันนะนะครับ ชัดไหมเนี่ย เดี๋ยว โอเคนะครับถ้าเจอหลังยันก็จะหาที่ได้ง่ายอยู่แต่ก็ไม่เสมอไปแต่ก็พอจะเดาอะไรได้แต่ถ้าเป็นหลังเรียบเนี่ย นะฮะงงตึกเลยนะครับส่วนมากเนี่ยนะฮะส่วนมากคนเขาก็จะ เนื้อผงน้ำมันเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทนะหรือวัดบ้านแคนะครับเขาก็จะเล่นเป็น หรือนะฮะลงข้อมูลเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมัน นะครับก็ ก็จะมีหลังยันบ้างหลังเรียบบ้างนะครับแต่ถ้าเราไปค้นในข้อมูลอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาจะมันจะ อ่าเรียกข้อมูลจะลงไปทันทีว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีเกจิคณาจารย์อย่างอื่นนะครับเออท่านอื่น <laughs> นะครับเกจิคณาจารย์ท่านอื่นเนี่ยนะฮะอ่าที่เขาระบุไว้ด้วยอย่างเช่นหลวงพ่อดีวัดพระรูป เออหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคหลวง โอ้หลายๆคณาจารย์นะครับก็สร้างเป็นแบบ เนื้อผงน้ำมันเหมือนกัน นะครับผมดังนั้นเนี่ยนะฮะเราก็ไปเทียบพิมพ์เอา พิมพ์บางพิมพ์ก็อาจจะเหมือนกันด้วย นะครับผมก็เลยเป็นข้อมูลที่แบบว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ส่วนมากเขาก็จะว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนั่นแหละ นะครับผมอยู่ที่เราอะนะฮะว่า ว่าว่ายังไงนะครับว่าเชื่ออะไรยังไงเชื่อแบบไหน เพราะบางทีก็ข้อมูลก็ลงกันเยอะเหลือเกิน นะครับผมก็เวลาเช่าเนี่ยนะฮะมั่นใจก็เช่าไม่มั่นใจไม่ไม่มั่นใจก็ไม่ต้องเช่า นะครับอ่า เช่าก็ต้องเช่าราคาที่แบบไม่แพงหลักสิบก็แล้วกันหลักสิบหลักร้อยนะครับผมแต่ถ้าเป็น ก็จะ คนที่เขาแบบ มือขายที่ดีๆหน่อยเขาจะเล่นเป็นหลวงพ่อกวยนะครับก็ราคาก็หลักร้อยนะครับสองสามร้อย นะ ปล่อยบูชาหมุนเวียนก็จะประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าพระลักษณะอย่างเงี้ย พิมพ์อย่างเงี้ยเนื้ออย่างเงี้ยเยอะมาก นะครับจนแบบว่างงเหมือนกันนะผมเองก็งงทีแรกก็นึกว่าเป็นหลวงพ่อกวยแต่มันก็เหมือนหลวงพ่อกวยนั่นแหละเนื้อหา เหมือนพวกนางพญาเนื้อผงน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับแต่อันนี้เป็นหลังเรียบนะครับผมพุทธคุณก็ก็เรียกผงน้ำมันกันผีอ่ะ นะพุทธคุณก็ก็เรียกกันสิ่งไม่ดีนั่นแหละนะครับออกไปทางคุ้มครอง นะออกไปทางคุ้มครองนะโดยเฉพาะพระผงสุพรรณก็บู๊อยู่แล้วนะครับพระผงสุพรรณโดยดั้งเดิมที่เป็นพระกรุเนี่ยก็เป็นพระออกทางเหนียวทางคง ทางบู๊อยู่แล้วนะครับผมนี่ เนื้อก็จะจัดจ้านประมาณนี้แต่พิมพ์ก็จะมีชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับตื้นบ้าง เรียกตื้นบ้าง ตื้นบ้างลึกบ้างนะครับก็ตามการกดพิมพ์เนาะเพราะว่าอาจจะสร้างจำนวนเยอะนะครับนี่ เนื้อผงน้ำมันอายุก็พอใช้ได้อยู่นะครับปีหนึ่งกว่าๆถ้าเป็นของหลวงพ่อกวยเนี่ยจะสร้างปีหนึ่งปีสองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับบ้างเอาว่าออกออกวัดหนองอีดุกบ้าง <laughs> แล้วข้อมูลลงแบบโอ้โห ไม่รู้ว่าทางไหนกันแน่นะครับผมก็ เราก็พิจารณานะมั่นใจก็แขวนไม่มั่นใจก็ไม่ต้องแขวนไปเลือกเช่า ไปเลือกเช่าไอ้ พิมพ์ที่เป็นมาตรฐานก็แล้วกันไปเลือกเช่าที่พิมพ์ที่เป็นมาตรฐานหรือพระที่ท่านไป ไปร่วมเสกนอกวัดอ่ะยังมีอีกเยอะอยู่ของหลวงพ่อกวยนะครับแต่อันนี้ก็ไม่เชิงว่าจะไม่ใช่นะนะครับหรือใครมองว่าอย่างไงกันบ้าง นะครับมองว่าอย่างไรกันบ้างเป็นของที่ไหนนะครับเพราะว่า ลงเป็นหลวง ปู่ดีวัดพระรูปก็ลงเออก็ลงข้อมูลเป็นอย่างนั้นนะหลวงพ่อนาถวัดศรีสะโลหะเนี่ยก็ลง ข้อมูลเหมือนกัน นะครับว่าก็สร้างเหมือนกันแล้วก็หลายๆคณาจารย์เออเอาก็แล้วแต่ว่าเราจะ อ่า อ่าเชื่อข้อมูลไปทางด้านไหนเนาะครับสำหรับพระเนื้อนี้พิมพ์นี้นะครับ เนื้อนี้พิมพ์นี้นะครับผมนี่ นะครับพระผงสุพรรณนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อดิน พิมพ์นี่ไม่ใช่พิมพ์เอกลักษณ์อยู่นะไม่เชิงว่า ไม่เชิงว่า จะเก๊นะเนี่ยเป็นแท้แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าแจกกฐินพระป่าที่ไหนไม่ใช่พระกรุนะครับไม่ใช่พระกุ น่าจะเป็นพระที่ทำแจกนี่แหละนะครับนี่ พระเกจินี่แหละพระเกจิอืมถ้าพระโรงงานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ครับนี่เนื้อ เออ ถ้าเนื้อพระโรงงานเหรอ ไหนนะเนื้อพระโรงงาน อืม เออไม่มี เออถ้าเนื้อพระโรงงานก็จะ ก็ไม่เชิงว่าเป็นพระโรงงานนะถ้าเนื้อพระโรงงานก็จะเป็นเนื้อล้วนๆอย่างเดียวอย่างนี้ไงเนื้อพระโรงงาน พระแจกกฐินพระป่าไม่ได้ผ่านพิธี เป็นห่อเป็นถุงอ่ะแต่อันนี้ยังมี เขาเรียกอะไร อืมยังมีแบบ เนาะยังมี ความเป็นโดดเด่นทางเนื้อหาอยู่ นะครับผม ไม่ทราบที่เหมือนกันนะเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์พระผงสุพรรณ นี่ พิมพ์พระผงสุพรรณพระผงสุพรรณพิมพ์ก็จะเป็นอย่างนี้แต่เนื้อหาไม่ใช่อย่างนี้นะอันนี้ น่าจะเป็นของ ของย้อนยุค แบบนี้ นะฮะ ก็ โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะชมพระเก่าพระใหม่พระที่ก้ำกึ่งก็นี่แหละทำคลิปพูดคุยกันคงไม่ได้ว่าต้องเป็นของ เกจิคณาจารย์นั้นอย่างเดียวนะฮะก็มองกันหลายทางนะครับฟังหูไว้หูตาก็ดูแล้วก็หูก็ฟังหูไว้หูข้อมูลอะไรที่ไม่ชัดเจนแล้วก็ แล้วก็ค่อยๆพิจารณากันไปนะครับส่วนมากเขาก็จะลงข้อมูลเป็นหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าเพราะว่าโดยจริงๆแล้วหลวงพ่อกวยเนี่ยชอบสร้าง พระผงเนื้อผงน้ำมันนะครับเออชอบสร้างเนื้อผงน้ำมันพระสมเด็จพระพิมพ์ต่างๆจะสร้างเป็นเนื้อผงน้ำมันส่วนเยอะ นะครับสร้างเยอะมากนะครับแล้วก็บางพิมพ์ก็แบบว่าไม่ได้มาตรฐานบางพิมพ์ก็ไม่ได้อยู่ในสารระบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้อง เขาเรียกอะไรนะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะมั่นใจแล้วก็แขวนไม่มั่นใจแล้วก็เก็บไว้เออเก็บไว้ เก็บไว้ศึกษาเก็บไว้ดูแลหรือแจกเพื่อนแจกฝูงไป นะครับก็ไม่ต้องเชื่ออะไรซะทีเดียวนะครับผมก็ตามนั้นเนาะนะครับคงไม่มีอะไรมากนะเบาๆหน่อยวันนี้เบาๆนะแต่ว่าก็ปวดหัวเหมือนกันนะ <laughs> กับพระที่ไม่ได้มี ยันไม่มีอะไรบอกเลยเนี่ยนะฮะมีแต่เนื้อเนื้อผงน้ำมันแบบนี้เขาเรียกพระผงสุพรรณเนื้อผงน้ำมันก็แล้วกันแล้วแต่จะใส่วัดที่ไหนเนาะส่วนมากเขาก็ว่าเป็นหลวงพ่อกวยนั่นแหละนะครับอ้าวโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ